สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็เพื่อนๆชาว จะชาวอะไรก็ช่างเถอะนะจ๊ะ วันนี้ <laughs> จะมารีวิวการพอกหน้าที่ถูกวิธีแล้วก็ถูกบริเวณที่สุด <laughs> การพอกหน้าที่ดีนะครับผม เราต้องนะครับ พอกให้ทั่วบริเวณเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้าลำคอ หลังคอด้วย <laughs> และที่สำคัญนะครับ <laughs> กลัวมันขาวไม่ทั่วนะครับ เราต้องมาร์คหูด้วยนะ
กูกลัวมึงมากเลยอีดอก
เราต้องมาร์คหูด้วยครับ เดี๋ยวหูมันจะขาวไม่เท่ากันนะครับ คนจะได้ไม่บอกว่า อุ้ยทำไมหน้าลอยจัง ทำไมหูดำเป็นหม้ออะไรอย่างงี้ ก็เลยต้องมาร์คหูไปด้วยนะครับ นี่คือวิธีมาร์คที่ถูกวิธีที่สุดนะครับ โอเค บ๊ายบาย